กราบแนบแทบโต๊ะกับรายการแมโกโคลิฟชิโนผมวันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบ Night Vision แบบฟรีและแบบเติมนะครับ ในเกม Roblox กับในมินิเกมที่ชื่อว่า Black Hawk Rescue Mission 5 นะครับ ว่า Night Vision แบบฟรีและแบบเติมเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรบ้าง รู้ภายในไม่กี่นาที ไปรับชมกันเลยครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับผมก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ มันจะเป็นการทำให้ผมนะมีกำลังใจในการทำคลิปมากขึ้นเลยนะครับขอบคุณมากครับ มาเดี๋ยวเรามาดู Night Vision แบบไม่เติมกันก่อนเลยนะครับ Night Vision แบบไม่เติมจะมีอยู่ 2 แบบ มีแบบตาข้างเดียวกับแบบตาสองข้างนะครับ Night Vision แบบตาข้างเดียวจะขายในราคา 1,000 บาท พร้อมกับต้องมียศ 1 ดาวนะครับ ทัศนวิสัยการมองเห็นของ Night Vision แบบตาข้างเดียวจะเป็นวงกลมเล็กๆอยู่ฝั่งขวา มองได้ไม่กว้าง แต่ก็พอมองได้อยู่นะครับ ต่อมา Night Vision แบบตาสองข้าง ขายในราคา 2,000 บาท พร้อมกับต้องมียศ 2 ดาว ทัศนวิสัยการมองเห็น Night Vision แบบตาสองข้าง จะมองเห็นได้กว้างและชัดเจนขึ้นมาในระดับหนึ่งตามภาพนี้เลยนะครับ ต่อมาอันสุดท้ายนะครับ Night Vision แบบเติม pass นะครับ ซึ่งคุณจะต้องซื้อ pass Shadow Raid Pack ขายในราคา 450 Robux นะครับ ซึ่งเมื่อคุณซื้อแพสนี้มาแล้วจะได้ Night Vision ฟรีไปเลย แถมไม่ต้องใช้ยศด้วยนะครับ โคตรคุ้ม ทัศนวิสัยการมองเห็น Night Vision แบบเติม pass นะครับ จะมองเห็นได้กว้างมากๆ ตามภาพนี้เลยนะครับ และนี่คือทั้งหมดของการเปรียบเทียบ Night Vision แบบฟรีและแบบเติมนะครับ ใครมีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้ผม ถ้าผู้ชมอยากให้ผมทำคลิปแล้วก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ โอเค to be continued เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมไลค์ Subscribe ด้วยเนอะ